อ๋อร้อยแปดร้อยเก้าโอเคโหโหเจ๋งเหลือเกินเนี่ย
น้องชายเป็นไง ไฟต์นี้
ก็ดีครับ
อืม คู่ชกเรามาเป็นไง
ก็มาแข็งแรงก็มาเดินเดินดีอยู่เนี่ย
อืม กับไฟต์ก่อนกับไฟต์นี้เป็นไงร่างกายกะ
ก็ต่างกันเยอะนิดนึงครับเพราะว่าไฟต์ก่อนลดลดเยอะแล้วก็ซ้อมอาทิตย์เดียว
โอ้
ไฟต์นี้ก็ซ้อมอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์เนี่ยสองอาทิตย์
เขาบอกว่าเราของจริง วันนี้เราเก่ง เป็นไงความรู้สึกเรา
ก็ดีใจครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครับ
เออพิกัดนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีพอดีครับพิกัดร้อยแปดร้อยเก้าเนี่ย
อืม ประเมินผลงานเป็นไง พอใจไหมไฟต์นี้
ก็พอใจครับ
แล้วมีจุดไหนต้องกลับไปแก้ไขไหมครับ
ก็อาทิตย์ซ้อมขึ้นดีกว่านี้อีกนิดนึงก็ยังมีแผ่วนิดนึงอยู่ครับ
อ๋อ แรงปลายยังไม่ค่อยดีนะ
ครับผม
ได้ฉีดทั้งหมดเท่าไหร่ครับวันนี้
ก็น่าจะสองสามกำปั้นเนี่ยครับ
สองสามกำปั้นนะ
ถือว่าแจ้งเกิดไหมวันนี้เนาะ
ก็แจ้งเกิดครับ
ไฟต์ไฟต์ก่อนหน้านี้เราเราแพ้ใครมา
อืม
มังกรเพชรครับโดนน็อก
อยากอยาก
ครับรถเยอะครับ
อยากแก้มือไหมเนาะ
อยากเจอไหม
ถ้าตีร้อยแปดร้อยเก้าผมตีครับ
ร้อยแปดร้อยเก้าได้เลยนะ
ครับผม
เออบอกเสียโบ๊ทหน่อยบอกเสียโบ๊ทเลย
ก็ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณนมิตรขอบคุณในหัวนมิตรนะครับด้วยครับ
ขอเจอครับผม
วันนี้จ่าเจตมาเชียร์เราเลยบอกอะไรกับจ่าเจตหน่อย
ครับผม ก็ขอบคุณมากครับ ก็การอยู่การซ้อมก็ก็บำรุงดีครับ
อืม เป้าหมายของเราหลังจากนี้ครับ
เป้าหมายก็ ก็อยากชิงแชมป์ร้อยแปดร้อยช่องทู
ช่องทูนะ
ครับผม
อืมอ่าสุดท้ายบอก FC ที่ติดตามเราหน่อยครับ
ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ FC ติดตามแล้วก็ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
โอเคครับ ยินดีด้วยครับน้องชายครับ
ครับ
เอา
บรรยากาศหลัง
อืม
เห็นเขาเป็นลมอย่างเดียวถึงจะชนะ
ตั้งใจตั้งใจจะชนะ
ครับ
จับเขายาก
เราเป็นลมอย่างเดียวถึงจะชนะ
เป็นรองเขาเยอะพี่ ผมรู้อยู่หรอก
เป็นรองเยอะใช่ไหมสู้ไม่ได้
ฮะสู้ไม่ได้ ต่อยใหม่ก็สู้ไม่ได้
เขาพลิ้วกว่า
สู้ไม่ได้ยอมยอมรับเลย
ไอ้ตัวนั้นมันสามารถสองอ่ะ แต่เราไม่ไม่ค่อยมีแรง
นะใครสามารถสอนเราอะไร
ไม่ตัวนั้นครับตัวตรงข้าม
เขา อ๋อ
ของจริงตัวนะตัวตรงข้ามเก่งจริงครับ
ใช่ไหมตอนที่เรายอมรับ
เดี๋ยวเห็นตั้งแต่เด็กแล้วนี่พี่เขาเห็นดีน่ะ คนมือเป้าเขา
โอเค
เบเป็นหยังดอกต้องหามวยเขามาส่งน้ำพันมวยมวยเขาน้ำพันน่ะ
อ่าอ่าอ่าหันมาทางนี้ก่อนก็ได้
ฮะ
หันมาทางนี้ก่อนนะ
แพ้เก่งแพ้เก่งยอมรับ
ของจริงอ่ะตัวไอ้ตรงข้ามมาของจริงอ่ะพี่ ผมจะบอกให้
ยอมรับแพ้อ่ะมีอะไรจะพูดนะ
ของจริงนะดอกไม้นิทานนี่
ว่าไงนะ
เออ
ทำไม่ได้เราสู้ไม่ได้เราก็ยอมรับว่าแพ้สู้ไม่ได้
ของจริงเนี่ยมันไม่ธรรมดา ฮะ
ไม่มีอะไรจะพูดเลย
บางทีมวยมวยเขางง
เอาวุธไม่ทันเขา
ยังบอกงานดีมาก็เป็น
น้องชายครับพี่ขอคุยด้วยนิดหนึ่งครับเป็นไงเกมวันช่วงเราดีครับมันมันเป็นยังไงครับ
บอก
โชคยาก
ทุกอย่างครับจับจับไม่ทันครับ
ดียังไงกัน ผู้ใดก็อยากเป็นตัว
มันอึดอัดตั้งแต่ยกไหนน้อง
ยกสามครับยกสามยกสอง
ยกสาม
โอ้ยบอกนั่นมันจะสามารถสองแล้ว
เราก็พยายามจะเข้าไปจับนายตีนะแต่ว่าตีในไม่ถนัดแล้ว
จำไม่ได้ครับถอยต่อยต่อยออกแล้วชิ่งหนีเร็วครับ
อืมพอใจเกมของช่วงของตัวเองไหมน้องวันนี้
ไม่ครับ
คิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ ผู้ช่วยเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็แข็งอยู่ครับ
มาดีเลยนะ
ครับ
แล้วจุดไหนที่เราต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
จะเดินครับ เดินไม่ทัน เดินไม่ทันเขาเขาเร็วเกิน
อ่ะเราพูดอะไรกับแฟนมวยที่เชียร์น้องวันนี้หน่อยครับผม
ครับขอโทษครับทำไม่ได้ครับ
แต่ยากวันนี้ก็แพ้ครับแมนยูเก็บสามแต้ม
โอเคน้องเป็นกำลังใจให้ครับผมเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับผม